การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครั้งที่ 1 นางสาวทัศนียา ทุ่มโมงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านกุดกุง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน ประวัติส่วนตัว นางสาวทัศนียา ทุ่มโมง เกิดวันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2534 อายุ 33 ปีอยู่บ้านเลขที่ 86 หมู่ที่ 2 ถนนอรุณประเสริฐ ตำบลกระจาย อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ประวัติการเข้ารับราชการ บรรจุแต่งตั้ง เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 โรงเรียนบ้านกุดกุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1 ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลยโสธร ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนป่าติ้ววิทยา ระดับปริญญาตรีวิชาเอกนวัตกรรมและคอมพิวเตอร์ศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี งานที่ได้รับมอบหมาย ภาระงานสอน วิชาคอมพิวเตอร์ เพิ่มเติม ม.1 ถึงม.3/2 จำนวน 4 คาบ วิชาการงานอาชีพป.4 ถึงม.3/2 จำนวน 7 คาบ วิชาสุขศึกษาม.1 ถึงม.3/2 จำนวน 4 คาบ วิชาอลังการกบ ม.2 ถึงม.3/2 จำนวน 3 คาบ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีจำนวน 1 คาบ กิจกรรมชุมนุมจำนวน 1 คาบ ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้จำนวน 5 คาบ รวม 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย งานบริหารวิชาการ ดูแลห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ครูดูแลความเรียบร้อยประจำวันศุกร์ งานแนะแนวศึกษาต่อ ครูที่ปรึกษาม.2 ฝ่ายประชาสัมพันธ์ช่องทางออนไลน์ หน้าที่อื่นๆตามที่ได้รับ มอบหมายตามคำสั่ง ด้านที่ 1 การปฏิบัติตน 1.1 วินัยและการรักษาวินัยแสดงออกทางอารมณ์กิริยาท่าทางและการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียนปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมเช่นพูดจาไพเราะน่าฟังมีความยุติธรรมต่อนักเรียนทุกคนมีน้ำใจเสียสละให้โอกาสกับนักเรียนทุกคนอย่างทั่วถึง 1.2 คุณธรรมจริยธรรมปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของศาสนาที่นับถือเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมเพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามความดีร่วมกิจกรรมในวันสำคัญซึ่งเป็นการกระทำที่เกิดจากความสำนึกในจิตใจไม่มีใครมาบังคับให้ปฏิบัติ 1.3 จรรยาบรรณปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครูตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูมีการเข้าร่วมอบรมและพัฒนาตนเองในด้านความรู้บุคลิกภาพที่ดีเหมาะสมกับการเป็นครูพัฒนางานให้ดีอยู่เสมอมีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพและเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพครู 1.4 การดำรงชีวิตตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงและพยายามน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อความผาสุกของตนเองในปัจจุบันและอนาคต 1.5 จิตวิญญาณความเป็นครูปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถเต็มเวลาเข้าสอนออกตรงเวลาเอาใจใส่ในการสอนในตัวผู้เรียนอย่างทั่วถึงโดยมีการวางแผนการจัดการสอนการใช้สื่อชิ้นงานใบความรู้ไว้ล่วงหน้าก่อนทำการสอนซึ่งกิจกรรมที่จัดจะเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดเห็นอย่างเสมอภาคมีการปรับปรุงพัฒนางานอยู่อย่างสม่ำเสมอเพื่อให้งานที่รับผิดชอบหรืองานที่ได้รับมอบหมายสำเร็จตามเป้าหมาย 1.6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจซึ่งทำให้เกิดความรักศรัทธายึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพมุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงานประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีรักและศรัทธาในอาชีพครู ด้านที่ 2 การปฏิบัติงาน 2.1 การจัดการเรียนการสอนเริ่มต้นจากการวิเคราะห์หลักสูตรโครงสร้างมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนจัดทำสื่อการวัดและประเมินผลตามสภาพจริงมาใช้ในการจัดทำรายวิชาและออกแบบหน่วยการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ 2.2 การบริหารชั้นเรียนข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนเริ่มต้นจากการวิเคราะห์หลักสูตรโครงสร้าง มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนจัดทำสื่อการวัดและประเมินผลตามสภาพจริงมาใช้ในการจัดทำรายวิชาและออกแบบหน่วยการเรียนรู้โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ 2.3 การพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาตนเองเพื่อที่จะนำความรู้ที่ได้จากพัฒนาตนเองมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ได้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้อย่างเหมาะสม 2.4 การทำงานเป็นทีมข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจและเต็มใจจากคำสั่งที่ได้รับมอบหมายงานช่วยเหลือโครงการหรือกิจกรรมต่างๆที่เพื่อนร่วมงานจัดขึ้นด้วยความเต็มใจมีการทำงานเป็นทีมเป็นความร่วมมือร่วมใจของบุคคลเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน 2.5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษาเกี่ยวกับงานบริหารทั่วไปหรืองานบริหารงานวิชาการและมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบครูผู้ดูแลความเรียบร้อยหน้าประตูโรงเรียนประจำวันศุกร์งานวิชาการ งานหลักสูตรต้านทุจริตซึ่งงานที่ได้รับมอบหมายทั้งหมดปฏิบัติด้วยความเต็มใจและให้เกิดกับองค์กรมากที่สุด มีการออกแนะแนวศึกษาต่อให้กับโรงเรียนในเขตพื้นที่รับผิดชอบ 2.6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยีสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบข้าพเจ้ามีความสนใจและตั้งใจในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีในการปฏิบัติงานในหน้าที่อย่างสม่ำเสมอเพราะในยุคไอทีครูจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีความรู้ในการใช้สื่อต่างๆที่หลากหลายเพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับผู้เรียนได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นุรายช่องทางและสามารถนำความรู้ไปใช้ได้อย่างถูกต้องเหมาะสมกับวัยของตนเอง ขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านสวัสดีค่ะ